Where are you now? Where are you now? Where are you now? Was it all in my fantasy? Where are you now? Were you only imaginary? Where are you now? Atlantis, under the sea, under the sea. Where are you now? Another dream. The monsters running wild inside of me. I'm fading.
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับผมวันนี้มาอยู่กับน้องสิงห์เพชรยนต์นะครับผมที่ปรึกษาด้านการขายของบริษัทเพชรยนต์นะครับวันนี้เรามาอยู่กันที่สาขา 2 เหมือนเดิมนะครับตั้งอยู่ถนนเสรีไทยซอย 95 แขวงมีนบุรีเขตมีนบุรีกรุงเทพมหานครนะครับบริษัทเพชรยนต์เปิดมามากกว่า 25 ปีมีรถสวยๆให้เลือกมากกว่า 400 คันนะครับผมมีทั้งรถเก๋งรถตู้รถกระบะนะครับพี่ๆท่านใดกำลังตามหารถสวยๆรถเกรด A นะครับน้องแนะนำบริษัทเพชรยนต์เลยครับผมวันนี้เรามาอยู่กับ Toyota New Altis 1.8 Hybrid Premium Safety นะผมคันนี้เปิดราคาอยู่ที่ 580,000 กับอีก 9,000 บาทนะผมเป็นรถปี 2019 นะครับเลขไมล์อยู่ประมาณแสนต้นๆนะครับผมพี่ๆท่านใดกำลังตามหาอยู่นะครับผมน้องบอกเลยคันนี้มาเร็วไปเร็วแน่นอนครับผมเป็นสีมุกหายากด้วยนะครับผมเรามาเริ่มกันจากด้านหน้าก่อนนะครับผมด้านหน้านะครับผมจะได้เป็นไฟคู่หน้าโปรเจคเตอร์นะครับผมโคมไฟไม่มีรอยแตกรอยร้าวเลยนะครับผมโคมไฟสวยๆเลยนะครับผม เหลี่ยมสันตัวรถบนฝากระโปรงนะครับคมๆเลยนะครับไม่มีรอยบุบรอยร้าวยิ้มแน่นอนครับผมกระจังหน้ามาเป็นสีดำแบบนี้เลยนะครับกับทะเบียน 4735 นะครับพี่ๆท่านใดกำลังตามหาอยู่นะครับผมสามารถแคปรูปแล้วทักหาน้องได้เลยนะครับเบอร์โทรอยู่ด้านล่างนะครับผม มีไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดิมๆจากโรงงานนะครับ ไฟทั้งซ้ายทั้งขวานะผมไม่มีรอยแตกรอยร้าวแน่นอนครับผมโคมไฟนะผมสวยๆแบบนี้เลย จะได้มาเป็นล้อแม็กขอบ 17 นิ้วนะครับคันนี้เป็นสี two-tone จากโรงงานนะผมเดิมๆจากโรงงานได้มาเป็นดิสเบรก4ล้อนะครับผมรัดมากับยาง 225/45 ขอบ 17 นิ้วนะครับผมยางคันนี้เป็นยางปี 23 นะครับพี่ๆ โครงสร้างด้านในนะผมโช้คนะครับผม ไม่มีน้ำมันยงน้ำมันเยิ้มนะครับผมน้องถ่ายให้ดูกันแบบใกล้ๆแบบนี้เลยนะผม เหลี่ยมสันตัวรถคมๆเลยนะผมไม่มีรอยบุบรอยร้าวยิ้มแน่นอนครับรับประกันโครงสร้างไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักมาขายแน่นอนครับผมกระจกข้างจะได้เป็นแบบไฟฟ้านะครับผม พร้อมติดตั้งไฟเลี้ยวในตัวนะครับผมเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับผม ตัวเปิดนะครับผมจะเป็นสีโครเมียมนะครับด้านในนะครับผม ฝา หัวน็อตนะครับผมไม่มีการขยับเขยื้อนแบบนี้เลยครับผมน้องถ่ายให้ดูกันแบบ ทุกจุดแบบใกล้ๆแบบนี้เลยนะแผงประตูนะผมไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะครับ ตรงนี้จะหุ้มมาเป็นหนังหูนุ่มเรียบร้อยนะผมเดินด้ายขาวมาเรียบร้อยเลยนะครับผมกระจกแท้ๆจากโรงงานยี่ห้อโตโยต้าติดแบบนี้เลย หัวน็อตเสาบีนะครับผม ไม่มีรอยขยับเขยื้อนแบบนี้เลยนะครับแผ่นเพจนะผมอยู่ครบแบบนี้เลย ประตูด้านหลังบ้างนะครับผม หัวน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนแบบนี้เลยนะครับน้องถ่ายให้ดูกันแบบทุกจุดแบบนี้เลยนะครับผม แผงประตูนะผมไม่มีริ้วไม่มีรอยนะผมกระจกแท้ๆจากโรงงานนะผมยี่ห้อโตโยต้าติดแบบนี้ทุกบานนะครับคันนี้ได้มาเป็นล้อแม็กขอบ17 นิ้วนะผมได้มาเป็นดิสเบรก4ล้อเลยนะครับ ด้านหลังนะผมกระจกเดิมๆนะผมยี่ห้อโตโยต้าติดแบบนี้เลยมีเส้นไล่ฝ้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ไฟดวงที่3ติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลยนะครับผม ไฟด้านหลังจะเป็นแบบ LED นะครับโลโก้นะครับผมเป็นสีโครเมียม มีไฟทับทิมติดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับผม คันนี้เปิดราคาอยู่ที่ 580,000 กับอีก 9,000 บาทนะครับผมเครดิตดีฟรีดาวน์ได้นะครับ จัดได้เต็มจำนวนนะครับผมเรามาดูห้องเก็บสัมภาระกันต่อนะครับผม ห้องเก็บสัมภาระกว้างขวางมากครับผมสามารถใส่กระเป๋าเดินทางได้ใบใหญ่ๆ2ใบแน่นอนครับ อุปกรณ์ฉุกเฉินให้มาครบนะครับผมคันนี้จะได้มาเป็น ล้อแม็กนะครับผม ประแจอยู่ครบนะครับผม ซีลทางมะพร้าวเดิมๆจากโรงงานนะผมถ่ายให้ดูกันแบบนี้เลยนะครับ คันนี้ เดิมๆนะครับผมซีลทางมะพร้าวจะเป็นสีเดียวกับเปลือกไข่นะครับ โครงสร้างเดิมๆนะครับผมไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักมาแน่นอนครับ หัวน็อตฝากระโปรงหลังนะครับผมถ่ายให้ดูกันแบบนี้เลย ไม่มีรอยการขยับเขยื้อนแน่นอนครับผมไฟแท้จากโรงงานนะครับผมเดิมๆแบบนี้เลยครับผม โคมไฟครับไม่มีรอยแตกรอยร้าวแน่นอนครับผมรับประกันอยู่แล้วครับพี่ๆบริษัทเพชรยนต์เปิดมามากกว่า 25 ปีนะครับผมมีรถสวยๆให้เลือกมากกว่า 400 คันนะครับซื้อรถกับบริษัทเพชรยนต์ไว้วางใจได้แน่นอนครับผมได้รถ เกรด A ไปใช้แน่นอนครับผม หัวน็อตทั้งซ้ายทั้งขวาไม่มีการขยับเขยื้อนแบบนี้เลยนะผม รางน้ำเดิมๆนะครับผมถ่ายให้ดูกันแบบชัดๆแบบนี้เลยเม็ดอาร์คเห็นกันแบบชัดๆแบบนี้เลยนะครับผม คันนี้นะครับผมผ่อนอยู่ประมาณ 9,000 บาทนะครับ น้องบอกเลยเครดิตดีฟรีดาวน์ได้แน่นอนครับผม ด้านหลังมีเซ็นเซอร์2จุดนะครับผมติดตั้งกล้องถอยมาเรียบร้อยโคมไฟนะครับผมเป็นแบบ LED นะครับไม่มีรอยแตกรอยร้าวแบบนี้เลยนะผมเหลี่ยม3ตัวรถคมๆไม่มีรอยบุบรอยยิ้มแน่นอนครับผมได้มาเป็นล้อแม็กขอบ17นิ้วนะผมได้เป็นดิสเบรก4ล้อเลยนะครับผมตัวเปิดเป็นแบบโครเมียมแบบนี้เลย ฝั่งด้านหลังนะครับผม ตัวนี้จะเป็นหนังหูนุ่มมาเรียบร้อยนะผมเดินด้ายขาวมาเรียบร้อยเลยนะครับผมกระจกแท้ๆจากโรงงานยี่ห้อโตโยต้าติดแบบนี้ทุกบานนะครับ คันนี้นะครับจะได้เป็นเบาะหนังนะครับผมคุมโทนเป็นสีดำนะครับเดินด้ายขาวแบบนี้เลยนะครับผมเบาะหนังฟูๆตึงๆเลยนะครับผม มีที่วางพักแขนมาให้นะครับผมสามารถใส่แก้วน้ำได้2ใบตรงนี้นะผมมีแอร์หลังมาให้อีก2จุดนะครับ บอกเลยคันนี้ ฝ้าเพดานนะผมไม่มีรอยยงรอยเจิมนะผม สวยๆแบบนี้เลยนะผมสะอาดเลยนะครับ คันนี้นะครับผมเปิดราคาอยู่ที่ 589,000 บาทนะครับผมเครดิตดีฟรีดาวน์ตกผ่อนอยู่ประมาณ 9,000 บาทนะครับผมรับประกันโครงสร้างไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักมาขายแน่นอนครับผมพี่ๆซื้อไปนะครับผมสามารถนำรถเข้าศูนย์เช็คได้เลยนะผมถ้ามีเหมือนที่น้องบอกนะผมน้องรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับหัวน็อตนะครับผมฝั่งคนขับนะครับไม่มีการขยับเขยื้อนแบบนี้เลยนะผมแผงประตูเดิมๆนะครับผมไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยนะครับ ระบบนะครับผมฝั่งคนขับ กระจกจะเป็นแบบออโต้นะผมมี central lock มาให้เรียบร้อยนะผมปรับเปลี่ยนกระจกข้างแบบพับไฟฟ้านะผมตัวเปิดเป็นสีโครเมียมแบบนี้เลยนะครับ เบาะคู่หน้านะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับผม นี่เลยน้องถ่ายดูแบบนี้เลย เบาะคู่หน้าจะเป็นแบบไฟฟ้านะผมสติกเกอร์จากโรงงานนะผมอยู่ครบแบบนี้เลยนะครับหัวน็อตทุกตัวนะครับผมไม่มีการขยับเขยื้อนแน่นอนครับผมกล้าการันตีกล้ารับประกันได้เลยครับผม เรามาดูส่วนของด้านในบ้างนะครับ คันนี้นะครับผมจะได้เป็นพวงมาลัยแบบ full multifunction เลยนะครับ แอร์เย็นมากครับคันนี้น้องบอกเลยเลขไมล์อยู่ที่ 115,000 กิโลเมตรนะผมเลขไมล์ไม่เยอะนะครับคันนี้เป็นรถปี 2019 นะผม เครื่องเสียงวิทยุนะผมจะได้หน้าจอเป็นแบบ touch screen แบบนี้เลยนะครับผม ขอคนซื้อนะผมเงินเดือนอยู่ประมาณ 21,000 22,000 สามารถออกรถคนเดียวจบได้แน่นอนครับผมพี่ๆท่านใดสนใจนะผมสามารถ add ไลน์หรือว่าเบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ห้องเครื่องต่อนะครับ คันนี้นะครับผมน้องบอกเลยว่าสวยมากคันนี้จะได้เป็นสีขาวมุกนะครับผม สีหายากด้วยนะครับคันนี้เป็น 1.8 Hybrid Smart Premium Safety นะครับผม กระจกข้างเป็นแบบพับไฟฟ้าได้ล้อแม็กขอบ 17 นิ้วนะผมเดิมๆจากโรงงานนะครับเป็นสี two-tone นะผมได้ดิสเบรก4ล้อเลยนะครับผมคันนี้โครงสร้างเดิมๆครับไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักมาขายแน่นอนครับผมด้านหน้านะผมจะได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะผม มีไฟ daytime มาให้เรียบร้อยแล้วผมมีเซ็นเซอร์ ติดตั้งมาพร้อมกับไฟตัดหมอกมาให้อีก2จุดนะครับผมกระจังหน้าเป็นสีดำเงาๆเลยโลโก้นะผมถ้าเป็นไฮบริดนะผมจะเป็นสีฟ้าแบบนี้เลยนะผม เอามาดูกันที่แผงประตูหน้าบ้างนะครับ แผงประตูหน้านะครับผมเดิมๆไม่มีการขยับเขยื้อนนะครับผมรับประกันโครงสร้างครับผมไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักมาแน่นอนครับผมแผงประตูเดิมๆนะผมโลโก้โตโยต้าติดแบบนี้เลยสติกเกอร์โตโยต้านะครับผมติด ถ่ายให้ดูกันแบบชัดๆแบบนี้เลยผม รูกลมๆเลยนะครับคันนี้ แผ่นกันความร้อนนะครับผมยังสวยอยู่เลยนะครับ คันนี้เป็นรถปี 2019 นะครับพี่ๆเลขไมล์อยู่ประมาณแสนต้นๆนะครับผม โครงสร้างรับประกันครับผมไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักมาแน่นอนครับผมแก้มซ้ายแก้มขวานะครับผมไม่มีการขยับเขยื้อนนะครับ อันนี้น้องสตาร์ทเครื่องแล้วนะผมไม่แทบจะไม่ได้ยินเสียงเลยนะผมเป็นระบบไฮบริดนะครับ น้ำมันไม่มีไหลยงไหลเยิ้มนะครับผมควันลงควันไหลไม่มีนะครับรับประกันอยู่แล้วครับผม ก่อนส่งมอบทุกครั้งนะผมเราจะมีบริการถ่ายเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ฟรีนะผมเช็คแบตเตอรี่ให้ทุก คันนะครับ โครงสร้างเดิมๆนะครับผมถ่ายให้ดูกันแบบชัดๆแบบนี้เลยนะผมพี่ๆท่านใดสนใจคันนี้นะครับสามารถแคปรูปและทักหาน้องได้เลยนะครับผมเบอร์โทรอยู่ด้านล่างเลยนะครับผมคันนี้เปิดราคาอยู่ที่ 589,000 บาทครับเครดิตดีฟรีดาวน์ตกผ่อนอยู่ 9,000 บาทนะครับผมตลอดอายุสัญญานะครับผมพี่ๆท่านใดสนใจนะผมอยากเข้ามาดูรถตัวจริงได้ที่สาขาเพชรยนต์นะครับตั้งอยู่ถนนเสรีไทยซอย 95 แขวงมีนบุรีเขตมีนบุรีกรุงเทพมหานครนะครับผม หรือว่าพี่ๆท่านใดมาไม่ถูกนะครับผมสามารถ add ไลน์หาน้องได้นะครับเดี๋ยวน้องส่ง location ให้ครับผม วันนี้น้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมขอพี่ๆทุกคนนะผมช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับขอบคุณครับ